ฟ้านั่งไงนั่งไงนั่งไงนั่นนั่นนั่น
ให้ดีนะคะ โอเค
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
มองกล้องกองเลยค่ะ น้องเก็บเข้ามาหน่อยลูกอบอบกันเข้ามาเลย มองกล้องก่อนนะคะ
อิงฟ้ามาแล้วทุกคน อิงฟ้า โอ้ขอโทษค่ะพี่แชมป์ สวัสดีค่ะพี่แชมป์ โทษนะคะ ขอโทษค่ะพี่แชมป์
สวัสดีครับ ทำงานร้องเพลงด้วย อืมเอาทุกอย่าง
ก็หนูจะให้ดูพี่อิงชุดเต็ม ชุดเต็มนะคะนี่คือชุดเต็มวันนี้นะคะ จึงปะ อุ๊ย
มาในลุคภริยาท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
โอเคค่ะแล้วใครเป็นผู้ใครใครใครเป็นผู้ว่าคะ
ตัวแทนจากมหาสารคามค่ะ
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะโดนหัวค่ะขอโทษค่ะ เขาบอกว่ามาในธีมภรรยาท่านทูตพี่แชมป์บอก ไปได้ไปได้ไปได้ไม่เป็นไร เต็มตัว พี่พี่ซันนะลูกเต็มตัวปะ
ได้ไหมคะทุกคน ได้อยู่นะคะทุกคนค่ะ
มาทางนี้นะครับ
Oh my god
โอเคครับ มองตรงนี้นะครับโอเคครับ หนึ่งสอง รูปครับ ได้อยู่ครับได้อยู่ ครับมองกล้องนะครับหนึ่งสอง สวยครับ เปลี่ยนท่าได้เลยครับเปลี่ยนท่าได้เลย เร็วเร็วไปครับเร็วไป
โทษว่าหนูมีโอกาสจะได้เล่นมุกกับพี่อิงปะ ถามแค่นี้ มันมีโอกาสได้ เข้าไปเล่นมุกกับเขาปะ ที่ซันยืนบังหนูนะ <laughs> ไม่เห็นพี่ฟ้าเลย ทุกคนนั่งรออยู่ตรงนี้ก่อนได้ปะ ทุกคนยืนดูพี่อิงไปตรงนี้ก่อนได้ปะ หนูขอไปเอาโทรศัพท์อีกเครื่องนึงก่อนได้ปะ
พี่เลี้ยงเข้าได้นางงามหนึ่งคนต่อพี่เลี้ยงสอง ไปไหนอะ นั่งหน้ากันนิดนึง อ่า แล้วนางนั่งหน้ากับป๊าป๊า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้านางก็ได้ย้าย เดี๋ยวเจ้านางเดี๋ยวเจ้านางสักพักเจ้านางก็ย้าย
ชุดพี่ซันน่ารักปะ
ไม่มีติด
เอ้าทุกคนเอ้าดูพี่อิงไปเอ้า
เอ้า
เอ้า เอ้า
ไม่รู้ใช้โทรศัพท์ยี่ห้ออะไร ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่จ๊อบ เอาโทรศัพท์ให้หน่อยได้ไหม ได้จ้า โอเค โอเคฮะ เขาเริ่มเริ่มหรือยังทุกคนหนูลงไลฟ์แล้วนะ เขาเริ่มลงไลฟ์เขาเริ่มไลฟ์ยัง หนูจะลงแล้วนะ
เจ้านางอาจจะได้ไปนั่งอยู่ตรงนั้นก็ได้
แป๊บนึง เดี๋ยวดูใน YouTube ก่อน
กลัวกลัวจะแต่ง
แกรน C R A
ไม่จะมีซีที่ขึ้น
เขาเริ่มแล้วทุกคน หนูไปแล้วนะทุกคน เดี๋ยวมันซ้อน บ๊ายบาย